ชื่อพรนะคะ มาทำตาสองชั้นค่ะ ปัญหาก็คือหนังตาตกบดบังการมองเห็นค่ะ ที่ตัดสินใจทำที่นี่เพราะว่ามีเพื่อนรีวิวเพื่อนทำแล้วสวยทำมา5 ปีแล้วก็ยังดีอยู่เลยอะค่ะ มาทำกับคุณหมอตั๊กที่นี่ค่ะ
สำหรับใครที่มีปัญหาหนังตาตกแบบนี้นะคะ ชั้นตาตก หนังตาเยอะสะสม กล้ามเนื้อตาอ่อนแรง ทำให้หัวตาและหางตาปิด หนักกระบอกตาต้องค่อยๆเบิ่งตา เมื่อยล้าตาตลอดทั้งวัน ต้องฟังเคสนี้เลยค่ะ ต้องแก้ไขด้วยการทำชั้นตาให้เท่ากัน ทำให้กลับมาดูสดใส ย้อนอายุไปหลายปีเลย โดยเคสนี้คุณหมอตักแนะนำให้แก้ไขด้วยเทคนิคแบบแผลยาว ตัดแต่งหนังตาส่วนเกินเรียงไขมัน
จัด
เย็บยกกล้ามเนื้อตาอ่อนแรง ผ่านไป1 เดือนคนไข้ชอบมากๆเลยล่ะค่ะ
ทำตาสองชั้นมาได้1 เดือนกับอีก1 สัปดาห์ ตอนนี้ก็รู้สึกว่ามีคนชมแล้วค่ะว่าตาสวยขึ้น หนังตาก็ไม่ตก แล้วก็มองเห็น ได้ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ
คุณหมอตั๊กใช้เทคนิคได้ดี แก้อาการที่กังวลได้ตรงจุดมากๆ เมื่อคนไข้ happy หมอตั๊กและทีมงานก็ happy ไปตามๆกันนะคะ เทียบกันให้ดูชัดๆสองฝั่งไปเลยค่ะ
ดูเด็กมากหมอดูไม่ออกเลยเนี่ยว่าพี่พรอายุเท่าไหร่พี่พรลองบอก พี่พรอายุเท่าไหร่
62แล้วค่ะ
แล้วทางใต้เห็นไหมหมอไม่เหลือหนังไว้ให้เลยนะ
ค่ะ
ต้องเปิดอย่างนี้ส่วนรอยพวกนี้ค่ะ เราทายารอยแผลเป็นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจางลงทุกคนของพี่พรนะเทียบกับวัยนะคะ ดูดีมาก แล้วก็รอยคล้ำอะไรที่แผลน้อยมาก
สำหรับใครที่สนใจนะคะ ฝากคลินิก Double P Clinic ด้วยนะคะ